สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยว วันนี้วันอาทิตย์ที่ 15 มิถุนายน 2568 นะครับ เวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะ ตอนนี้เราอยู่ที่หาดบางแสนนะครับ อันนี้เราจะวนไปเที่ยวที่เขาสามมุขนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลิงที่เขาสามมุขนะครับ ไม่ได้มานานนั่นแหละขับรถเล่นกันนะครับ ไม่มีอะไรมาก ตรงนี้เขาน่าจะจัดงานแข่งรถนะครับ แข่งวันไหนไม่ทราบนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจัดกันไปหรือยังหรือว่ายังไงนะครับ ผมก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารนะครับที่บางแสนเลยเราจะไปเขาสามมุขกันนะครับ ไปดูลิงที่เขาสามมุขวันนี้อากาศดีนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสตรงรั้วกั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าเขาทำเป็นติดตั้งถาวรเลยหรือเปล่า หรือว่าเฉพาะแข่งรถนะครับ ทางขึ้นเขาสามมุขอยู่ด้านหน้านะครับ จะเป็นทางขึ้นเขาสามมุข มีคนจอดให้อาหารลิงนะครับ ซื้อผลไม้นะครับให้ตรงด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีร้านค้าขายนะครับ ก็จะเป็นกล้วยสุกเป็นถั่วลิสงนะครับ เป็นผลไม้ต่างๆนะครับแม่ค้าก็จะจอดขายอาหารอยู่ริม ริมทางนี้นะครับ แต่ว่า เราก็เดี๋ยวเราไปซื้อด้านหน้าแล้วกัน สักหน่อยแล้วกัน ตืด
อะไรคะ
ไอ้นี่ขายยังไงพี่กล้วยขาย
อันละ10 บาทหมดเลยค่ะ
ฮะ
10 บาทหมดเลยอันนี้ก็10 บาทหมดเลยค่ะ
อ๋อเอาวันนึงแล้วกัน โอเค
วางนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ก็ กล้วยนะครับเราซื้อมากล้วย10 บาทนะครับก็จะเป็นครึ่งหวีครึ่งหวีจะมี6 ลูกนะครับ มี6 ลูก เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารลิงกันนะครับ ไปให้อาหารลิงจอกันนะครับ ผมไม่ได้มานานแล้วแหละแต่เราจะไม่ลงไปนะครับเพราะว่า ลิงที่เขาสามมุกนี่ก็ดุเหมือนกันนะครับ ลิงที่เขาสามมุกนี่ก็ดุเหมือนกัน ดังนั้นเราจะไม่ลงไปนะครับ คนก็ให้อาหารเยอะนะครับเนี่ย จอดอยู่ตรงริมถนนนี่ครับด้าน ซ้ายนี่ครับเนี่ย มีเพียบเลย นะครับ แต่เราจะไม่ลงไปนะครับ เราก็จะโยนให้เขาแหละ เขาก็คงจะ นั่นเองแหละ แต่เราก็มองเห็นนะครับลิงก็อยู่ใกล้ๆด้านหน้านี่แหละ เพียงแต่ว่า ดูแล้วเขาก็มีอาหารกินเยอะนะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูด้านบนดีกว่านะครับ เผื่อด้านบนไม่มีอาหารนะครับ คนอาจจะมาให้กัน แถวๆนี้นะครับ เราก็ไม่กล้า ให้เขานะ ตอนนี้นะครับก็จอดรถนะครับก็ยื่นให้นะครับเอาหน้าต่างลงเราก็ยื่นให้ แต่เราก็ไม่กล้านะครับ ถ้าให้เราคงโยนให้นะครับถ้าเป็นเราเราคงโยนให้เขา มอไซค์ตามหลังมานะครับ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปก่อนนะครับ ขึ้นไปดูด้านบนเผื่อ มีลิงเยอะนะครับ ลิงก็จะมีเฉพาะโซนนี้นะครับ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆนะครับมีทั้ง เอารถยนต์มาแล้วก็มอไซค์มานะครับ ของเรานี่คือขับรถเล่นเฉยๆนะครับเอาบรรยากาศ โซนนี้ก็จะมีนะครับ ขายอาหารลิง จุดชมวิวจอดรถได้นะครับ ตรงนี้ เขาก็จะมีตรงนี้ป้ายเขียนไว้อยู่ แต่ว่าที่จอดรถก็มีแค่2ช่องนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่เขาสามมุข โซนนี้ไม่มีลิงนะครับ ก็มี ลิงจะอยู่ด้านล่างนะครับ ที่ขึ้นทางขึ้นมาที่เราเห็น ตรงทางขึ้นมาก็จะมีป้ายเตือนนะครับ ให้ลดความเร็วแล้วก็ระวังลิงนะครับ ลิงจะมาแย่งอาหารนะครับขโมยทรัพย์สิน เราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวก็ขึ้นมาชมวิวนะครับ วิวบรรยากาศข้างล่าง ตรงนี้ไม่เห็นมีลิงนะครับ ตรงนี้ ลิงน่าจะไม่มีแล้ว เราก็จะขับรถลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวชะลอดู เผื่อมีลิงนะครับ ซื้ออาหารมายังไม่ได้ให้ลิงสักตัวนะครับเนี่ย ตรงนี้มีลิง 2-3 ตัวนะครับ เราคงให้อาหารเขาสักหน่อยนะ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารลิงแล้วแหละ เราจะโยนให้ฝั่งโน้นนะครับไกลๆ คนไหนที่มา ชมนะครับ มาดูลิงมาให้อาหารลิงก็ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาอยู่กับคนมานานนะครับ เขาก็จะชินนะครับ หมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้วลิง ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับ ตรงด้านนี้เป็น ทางลงเขาสามมุขแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมสวัสดีครับ